เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเราเจอกันเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งทางวิทยุรัฐสภาแห่งนี้นะคะและวันนี้ดิฉันมาพร้อมกับคุณวันวิสาโตทิมค่ะสวัสดีค่ะคุณวันวิสาคะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสและสวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยค่ะ
วันนี้เรื่องที่เราจะคุยกันนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายกรณีศึกษาโครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ำล้นนะคะซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เราได้ยินกันบ่อยๆถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการสาธารณประโยชน์นะคะ ซึ่งก่อสร้างขึ้นมาเพื่อประชาชนในพื้นที่ได้มีโอกาสได้ใช้ทรัพยากรน้ำนะคะ ให้มีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งถ้าเราจะย้อนมาพูดถึงสถานการณ์เรื่องน้ำในประเทศไทยนะคะ เราก็จะพบว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะเผชิญปัญหาในช่วงน้ำแล้งก็จะแล้งมาก ในช่วงหน้าฝนก็จะมีฝนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหลักก็อาจจะเกิดจากการบริหารจัดการน้ำแบบไม่ทั่วถึง แล้วก็ขาดการบริหารอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ ดังนั้นบทบาทของฝายชะลอน้ำนะคะ ในการจัดการน้ำเนี่ยก็เพื่อใช้ในการดักน้ำหรือชะลอการไหลของน้ำ เก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ฟื้นฟูระบบนิเวศนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเราอาจจะผ่านตากันทั้งฝายแบบคอนกรีต แล้วก็ฝายชะลอน้ำแบบธรรมชาตินะคะ ทั้งที่ทำจากไม้จากหินหรือดินนั่นเอง ทั้งนี้นะคะ ในส่วนของการสร้างฝายที่ดีเนี่ยก็จะต้องทำให้ถูกที่ถูกวิธีถูกกฎหมาย และรวมไปถึงการต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจจากชุมชนหรือว่าประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ รายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงของเราในวันนี้ค่ะ ก็เลยจะหยิบยกผลการตรวจสอบของสตงกรณีศึกษา โครงการก่อสร้างฝายชะลอน้ำล้นมาร่วมพูดคุยกัน ว่าจากการที่สตงลงไปตรวจสอบโครงการนี้แล้วเนี่ยมีประเด็นข้อตรวจพบหรือว่ามีข้อสังเกตอะไรที่น่าสนใจบ้าง รวมไปถึงมีข้อเสนอแนะอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน แล้วก็สร้างความคุ้มค่าของงบประมาณแผ่นดินบ้างนะคะ ไปร่วมพูดคุยกับวิทยากรของเราในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับว่าที่ร้อยตรีศิรพงศ์บุญกาวิน ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบที่สอง สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดระยอง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณนันประภัสคุณวันวิสาและท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านครับ
ค่ะ ลองเล่าที่มาที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของโครงการนี้ก่อนดีไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องของโครงการก่อสร้างฝายน้ำล้นเนี่ย จริงๆแล้วเขามีหลักเกณฑ์ทั่วไปไหม เพราะว่าเราสร้างโครงการฝายน้ำล้นนี่เรียกว่าเกือบทั่วประเทศเลยมั้ง เยอะอยู่นะ ค่ะ มีไหมคะ
ครับ ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจคำว่าฝายก่อนนะครับ ฝายก็คือสิ่งก่อสร้างที่ขวางทางน้ำไหลนะครับ สามารถให้น้ำล้นข้ามตัวอาคารหรือว่าโครงสร้างไปได้นะครับ โดยทำหน้าที่ทั้งการทดน้ำ การชะลอความเร็วและความแรงของน้ำ ลดการกัดเซาะ ช่วยดักตะกอนดินไม่ให้ไหลลงสู่แหล่งน้ำที่อยู่เบื้องล่าง แล้วก็ช่วยดักกักเก็บน้ำไว้ใช้ในพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับ จึงนิยมนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ปัญหาภัยแล้ง รวมถึงเรื่องของการอนุรักษ์ระบบนิเวศ เราอาจจะเคยได้ยินชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปนะครับ ทั้งนี้แล้วแต่เกณฑ์หรือว่าสิ่งที่ใช้จำแนกนะครับ ถ้าเรียกตามวัตถุประสงค์การใช้งานก็เช่นว่าฝายชะลอน้ำ ฝายกักเก็บน้ำเป็นต้นนะครับ ถ้าเรียกตามลักษณะของการระบายน้ำก็เช่น ฝายน้ำล้น ฝายแบบมีบานระบายเป็นต้น หรือถ้าเรียกตามวัสดุที่ใช้สร้างเนี่ยนะครับ ก็อย่างเช่นฝายดิน ฝายไม้ไผ่ ฝายหินทิ้ง ฝายคอนกรีตเป็นต้นนะครับ หรือถ้าเรียกตามความคงทนถาวรของการก่อสร้างนะครับ ก็จะแบ่งได้เป็นฝายชั่วคราว ฝายถาวร แล้วก็ฝายกึ่งถาวรเป็นต้นนะครับ บางครั้งเราก็อาจจะเรียกหลายประเภทรวมกันนะครับ เช่นตามโครงการนี้นะครับ เขาก็เรียกว่าฝายชะลอน้ำล้นนะครับ ซึ่งสื่อให้เห็นว่าเป็นฝายชะลอน้ำแล้วก็ เป็นการสร้างแบบให้น้ำล้นผ่านไปได้นะครับ เป็นต้น จริงๆแล้วโดยทั่วไปฝายที่สร้างเพื่อให้น้ำไหลล้นผ่านไปได้นั้นนะครับ สามารถเรียกได้ว่าเป็นฝายน้ำล้นทั้งหมดนะครับ สำหรับหลักเกณฑ์หรือข้อกำหนดในการดำเนินโครงการก่อสร้างฝายโดยทั่วไปแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับระเบียบหลักเกณฑ์ของหน่วยงานนะครับ เงื่อนไขโครงการหรือแหล่งงบประมาณนะครับ ในกรณีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐมาดำเนินการเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะต้องดำเนินการตามหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขข้อกำหนดในการ รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับ เช่นอาจจะต้องมีวัตถุประสงค์การดำเนินโครงการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินะครับ นโยบายแนวทางการพัฒนาของภาครัฐ มีความสอดคล้องตามแผนพัฒนาท้องถิ่นนะครับ ต้องมีความพร้อมในการดำเนินการนะครับ มีแบบรูปรายการ รวมถึงต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เช่นได้รับอนุญาต ให้ก่อสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำจากเจ้าท่าเป็นต้นครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ทางสตงเนี่ยมีความสนใจยังไงที่ทำให้ลงไปตรวจสอบโครงการนี้ค่ะ รวมไปถึงตรวจสอบในประเด็นอะไรบ้าง ลองเล่าให้ทางคุณผู้ฟังได้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ครับสืบเนื่องจากว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สตง.ได้กำหนดแผนการตรวจสอบประจำปีนะครับโดยกำหนดให้สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยนะครับตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายนะครับเกี่ยวกับการจัดให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินและการบริหารทรัพย์สินของรัฐ โดยเน้นโครงการที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ climate change หรือโครงการด้านการป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งหรือน้ำท่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นการขุดเจาะบ่อบ้านบ่อบาดาลระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ การก่อสร้างฝายน้ำล้นการขุดลอกคูคลอง การบริหารจัดการน้ำใต้ดินเป็นต้นครับ ในส่วนของสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดระยองนะครับ ได้ทำการรวบรวมข้อมูลสัญญาจ้างจากระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือเรียกว่าระบบ อี จี พี นะครับ เพื่อสืบค้นว่าในปีงบประมาณที่ผ่านมาโดยเฉพาะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดบ้างที่มีการดำเนินโครงการที่เกี่ยวกับการจัดการผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศหรือการป้องกันแก้ไขปัญหาภัยแล้งตามที่กล่าวมาข้างต้นนะครับเพื่อประเมินคัดเลือกหน่วยรับตรวจและโครงการที่จะตรวจสอบนะครับตามหลักเกณฑ์และวิธีการคัดเลือกหน่วยรับตรวจ และโครงการที่จะตรวจสอบนะครับการปฏิบัติตามกฎหมายนะครับซึ่งเพราะว่ามีจำนวนอปทห้าแห่งนะครับในจังหวัดระยองที่มีโครงการลักษณะดังกล่าวนะครับจึงได้พิจารณาคัดเลือกหน่วยรับตรวจและโครงการที่จะตรวจสอบนะครับโดยการ พิจารณาจากคะแนนตามเกณฑ์การประเมินความเสี่ยงด้านต่างๆนะครับเช่นเป็นหน่วยที่ไม่เคยตรวจสอบมาก่อนหรือไม่นะครับเคยมีผลการตรวจสอบและข้อทักท้วงของสตงที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไร แหล่งงบประมาณมาจากไหน จำนวนงบประมาณที่ดำเนินการมากน้อยเพียงใดตลอดจนวิธีการ จัดหาและการดำเนินการเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใดเป็นต้นนะครับ ผลการประเมินดังกล่าวปรากฏว่าได้โครงการ ก่อสร้างฝายน้ำล้นของอบตแห่งหนึ่งนะครับเป็นการก่อสร้างฝายน้ำล้นแบบให้รถวิ่งผ่านได้นะครับซึ่งเป็นฝายคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดความกว้างของสันฝายเนี่ยเจ็ดเมตรนะครับยาวห้าเมตรสูงสองเมตรจำนวนสามแห่งนะครับ มูลค่าตามสัญญา สี่ล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทครับ ครับในประเด็นการตรวจสอบและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ มีการกำหนดประเด็นเป็นสองประเด็นดังนี้นะครับประเด็นแรกเนี่ยนะครับเป็นการตรวจสอบว่าการก่อสร้างฝายน้ำล้นเนี่ยได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำนะครับจากเจ้าท่าหรือไม่นะครับ โดยประเด็นดังกล่าวเนี่ยมีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยนะครับพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกนะครับซึ่งกฎหมายดังกล่าวเนี่ยมาตรา หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับบัญญัติไว้ว่า ห้ามมิให้ผู้ใดปลูกสร้างอาคารหรือสิ่งอื่นใดนะครับล่วงล้ำเข้าไปเหนือน้ำในน้ำและใต้น้ำของแม่น้ำลำคลองบึงอ่างเก็บน้ำทะเลสาบ อันเป็นทางสัญจรของประชาชนหรือที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน หรือทะเลภายในน่านน้ำไทยหรือบนชายหาดของทะเลดังกล่าวนะครับเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าท่านะครับซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับการใช้น้ำลำคลองหรือการสัญจรของประชาชนนะครับโดยเฉพาะในต่างจังหวัดเนี่ยจะมีความสำคัญลดลงกว่าแต่ก่อนนะครับแต่เจตนารมณ์ของกฎหมายดังกล่าวเนี่ยยังคงไว้เพื่อประโยชน์ในด้านอื่นด้วยนะครับเช่นด้านของการอนุรักษ์นะครับการป้องกันสภาพแวดล้อมนะครับรวมถึงการจัดสรรทรัพยากรน้ำด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการก่อสร้างฝายน้ำล้นหรือการดำเนินการใดๆในแม่น้ำลำคลองนะครับหรือแหล่งน้ำต่างๆตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับจึงยังต้องให้ความสำคัญกับการดำเนินการให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยนะครับรวมทั้งกฎกระทรวงและก็คำสั่งของเจ้าท่าที่ออกตามพระราชบัญญัติดังกล่าวด้วยครับ จึงถือว่าการได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำเนี่ยจากเจ้าท่านะครับต้องได้รับ ความเห็นนะครับหรือเป็นข้อกำหนดที่สำคัญนะครับสำหรับการก่อสร้างฝายน้ำล้นนะครับอันนี้ก็เป็นการเสริมข้อคำถามแรกด้วยนะครับ ซึ่งจากการดำเนินการก่อสร้างฝายเนี่ยโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าท่านะครับอาจก่อให้เกิดผลกระทบนะครับต่อการใช้ประโยชน์ร่วมกันของ ประชาชนนะครับต่อการใช้ประโยชน์จากแม่น้ำลำคลองนะครับ และหากกรมเจ้าท่ามีคำสั่งให้รื้อถอนในภายหลังเนี่ยนะครับก็ย่อมเกิดความเสียหายกับงบประมาณที่เกิดขึ้นนะครับที่ใช้ไปแล้วนะครับ ในส่วนของประเด็นที่สองนะครับ เป็นการตรวจสอบว่าการก่อสร้างฝายน้ำล้นเนี่ยนะครับมีความครบถ้วนถูกต้องนะครับตามที่กำหนดไว้ในสัญญาหรือไม่นะครับซึ่งประเด็นดังกล่าวนะครับมีข้อกฎหมายและระเบียบนะครับที่เกี่ยวข้องที่สำคัญก็ได้แก่นะครับพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการ ควบคุมงานและการตรวจรับพัสดุนะครับนอกจากนี้ยังมีพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับโดยเฉพาะมาตรา สี่สิบแปด ที่กำหนดไว้ว่านะครับการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับต้องปฏิบัติตามที่กำหนดไว้ ในกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ หรือตามระเบียบของหน่วยงานของรัฐอย่างเคร่งครัด สุจริตคุ้มค่าโปร่งใส มีประสิทธิภาพประสิทธิผลและตรวจสอบได้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของประเด็นในการตรวจสอบนะคะ รวมไปถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วย ทีนี้ในส่วนที่พอเราลงไปดูพื้นที่แล้วเนี่ย ตรงนี้รายละเอียดของข้อเท็จจริงที่เราได้จากการตรวจสอบอะค่ะ มีประเด็นอะไรบ้างอะคะ
ครับจากการตรวจสอบมีประเด็นข้อตรวจพบนะครับตามประเด็นที่กล่าวมาข้างต้นดังนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับเรื่องการได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างจากเจ้าท่าตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยนะครับ เนื่องจากว่าการก่อสร้างฝายน้ำล้นตามโครงการที่ตรวจสอบเนี่ยนะครับเป็นการก่อสร้างในลำคลองสาธารณะนะครับซึ่งตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยเนี่ยพศสองพัน พันสี่ร้อยห้าสิบหก และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับมาตรา หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยได้บัญญัติห้าม มิให้ก่อสร้างอาคารหรือสิ่งอื่นใดนะครับล่วงล้ำลำน้ำนะครับเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าท่านะครับ ดังนั้นการก่อสร้างฝายน้ำล้นดังกล่าวจึงจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าท่าก่อนดำเนินการ ซึ่งกรมเจ้าท่าเนี่ยได้มีคำสั่งนะครับกรมเจ้าท่าที่ สี่แปดหกทับสองห้าหกสอง สั่งณวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกสอง ได้มอบหมายและมอบอำนาจเจ้าท่าให้กับผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเป็นผู้อนุญาตและก็ออกใบอนุญาตสิ่งล่วงล้ำลำน้ำประเภทฝายน้ำล้นซึ่งเป็นของทางราชการหรือของรัฐวิสาหกิจดังนั้นกรณีก่อสร้างฝายน้ำล้นตามโครงการดังกล่าวจึงจะต้องมีการขออนุญาตและได้รับอนุญาตจากผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยองซึ่งเป็นผู้ได้รับมอบอำนาจเจ้าท่าจากอธิบดีกรมเจ้าท่าตามคำสั่งของกรมเจ้าท่าดังกล่าว แต่จากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าหน่วยรับตรวจเนี่ยไม่ได้ดำเนินการขออนุญาตจากเจ้าท่า จึงเป็นการก่อสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยดังกล่าว ในประเด็นนี้เนี่ยนะครับหน่วยรับตรวจได้ให้เหตุผลว่ากรมเจ้าท่าเคยมีหนังสือแจ้งเวียนนะครับเกี่ยวกับการมอบอำนาจเจ้าท่าให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงได้แจ้งแนวทางการพิจารณาอนุญาตสิ่งล่วงล้ำลำน้ำและดำเนินคดีเกี่ยวกับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำจึงเข้าใจว่าอปทเนี่ยได้รับมอบอำนาจครอบคลุมกิจกรรมต่างๆรวมถึงการก่อสร้างฝายน้ำล้นด้วยอีกทั้งตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยบัญญัติให้องค์การบริหารส่วนตำบลที่มีหน้าที่ทำการในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลก็คือว่าจัดให้มีการบำรุงรักษาทางน้ำทางบกหรืออาจจัดให้มีกิจกรรมในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลก็คือจัดให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคการเกษตรซึ่งการก่อสร้างฝายน้ำล้นดังกล่าวเนี่ยจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำนะครับเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรของประชาชนในพื้นที่และคลองสาธารณะดังกล่าวเนี่ยไม่ได้มีการใช้ประโยชน์เพื่อการสัญจรแต่อย่างใดนะครับก็จึงเข้าใจว่าเป็นการสร้างสิ่งปลูกสร้างในแม่น้ำลำคลองที่ไม่ได้อยู่ในความดูแลของกรมเจ้าท่านะครับจากความเข้าใจดังกล่าวเนี่ยจึงไม่ได้มีการขออนุญาตกรณีดังกล่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับการมอบอำนาจเจ้าท่าให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและได้มีหนังสือไปยังสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยองนะครับเพื่อขอความร่วมมือตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ข้อมูลและความเห็นเกี่ยวกับการก่อสร้างฝายน้ำล้นดังกล่าวซึ่งได้ข้อสรุปว่ากรมเจ้าท่าได้มีการมอบอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการอนุญาตให้ปลูกสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำตามคำสั่งของกรมการขนส่งทางน้ำและพาณิชย์นาวีที่ หนึ่งแปดห้าทับสองห้าสี่แปด ลงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองห้าสี่แปด โดยมอบอำนาจการอนุญาตเพียง สี่ ประเภทเท่านั้นนะครับได้แก่ หนึ่ง ท่าเทียบเรือขนาดไม่เกิน ยี่สิบ ตันกรอส สอง โป๊ะเทียบเรือและสะพานปรับระดับ สาม สะพานข้ามคลอง สี่ คานเรือซึ่งไม่ได้มอบอำนาจเรื่องการอนุญาตการก่อสร้างฝายน้ำล้นแต่อย่างใด นอกจากนี้ในปี สองห้าหกสอง นะครับกรมเจ้าท่ายังได้มีหนังสือแจ้งปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับขอให้จังหวัดประชาสัมพันธ์ซักซ้อมให้หน่วยงานในจังหวัดรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบถึงคำสั่งกรมเจ้าท่าเรื่องการมอบอำนาจให้กับข้าราชการในสังกัดนะครับเป็นเจ้าท่าตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยในการพิจารณาอนุญาตสิ่งล่วงล้ำลำน้ำประเภทฝายน้ำล้นโดยได้มีการเน้นย้ำว่าหากมีการปลูกสร้างฝายน้ำล้นไปก่อนได้รับอนุญาตเนี่ยนะครับเป็นความผิดที่กำหนดไว้ตามมาตราหนึ่งหนึ่งแปดแห่งพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยดังนั้นผลการตรวจสอบในประเด็นดังกล่าวครับจึงสรุปได้ว่าเป็นการปฏิบัติไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งเจ็ดและก็อาจจะมีโทษตามมาตราหนึ่งหนึ่งแปดแห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับซึ่งทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยองแจ้งว่าจะดำเนินการตรวจสอบและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับสำหรับข้อตรวจพบในประเด็นที่สองครับ เรื่องความครบถ้วนถูกต้องตามสัญญาจากการตรวจสอบสังเกตการณ์นะครับพบว่าการก่อสร้างฝายจำนวนสามแห่งงานก่อสร้างไม่ครบถ้วนถูกต้องตามสัญญาสองรายการครับได้แก่งานเรียงหินยาแนวครับเพื่อป้องกันการกัดเซาะด้านข้างของตลิ่งนะครับและความสูงของสันฝายไม่ตรงตามแบบรูปรายการ โดยกรณีของหินเรียงยาแนวครับจากการตรวจสอบพบว่ามีการเรียงหินยาแนวไม่ครบถ้วนตามเอกสารแสดงปริมาณงานหรือ บี โอ คิว นะครับซึ่งปริมาณงานขาดหายไปจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบลูกบาศก์เมตรคำนวณเป็นมูลค่างานในส่วนที่ขาดหายไปครับเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทครับสำหรับกรณีความสูงของสันฝายไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการนะครับจากการตรวจสอบพบว่าความสูงของสันฝายไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการจำนวนหนึ่งแห่งนะครับโดยวัดได้ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับซึ่งตามแบบรูปรายการเนี่ยกำหนดให้มีความสูงของสันฝายไว้สองเมตรนะครับ เมื่อคำนวณมูลค่าความเสียหายจากความสูงของสันฝายที่ขาดไปห้าสิบเซนเนี่ยนะครับที่เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทจากข้อตรวจพบดังกล่าวเนี่ยผู้ควบคุมงานและคณะกรรมการตรวจรับพัสดุได้ชี้แจงว่าในการก่อสร้างฝายตามโครงการนี้ใช้แบบมาตรฐานสะพานท่อและก็ถนนสำหรับให้น้ำล้นผ่านกสช สามทับสองห้าสองหก ที่จัดทำโดยสำนักเลขานุการกสชสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ขออธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับที่มาของแบบเนี่ยนะครับกสชย่อมาจากโครงการก่อสร้างงานในชนบทซึ่งแบบก่อสร้างดังกล่าวเนี่ยจัดทำขึ้นเพื่อเป็นมาตรฐานให้กับช่างระดับอำเภอจังหวัดใช้เป็นมาตรฐานในการพิจารณาโครงการการสร้างงานในชนบทในสมัยนั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยแบบมาตรฐานดังกล่าวก็ยังได้รับความนิยมของหน่วยงานต่างๆนำมาปรับใช้นะครับซึ่งในเว็บไซต์โยธาไทยเนี่ยก็มีให้ดาวน์โหลดนะครับโดยแบบมาตรฐานเนี่ยได้ออกแบบตัวอาคารป้องกันน้ำกัดเซาะนะครับหรือตัวฝายเนี่ยนะครับไว้สามแบบ ตามลักษณะวิธีของการก่อสร้างได้แก่การดาดคอสลอนะครับการเรียงหินยาแนวนะครับการทิ้งหินใหญ่โดยในการก่อสร้างเนี่ยนะครับให้เลือกแบบใดแบบหนึ่งทีนี้หน่วยรับตรวจเนี่ยก็ได้ชี้แจงว่าในการนำแบบมาตรฐานมาใช้ในโครงการดังกล่าวผู้ประมาณราคาอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนเลยใช้ทั้งสามแบบรวมกันจึงได้มีการคิดปริมาณงานเรียงหินยาแนวไว้ในโครงการด้วยในขณะที่การควบคุมงานและการตรวจรับงานได้ยึดตามแบบคอสลอแบบดาดคอนกรีตเพียงอย่างเดียวซึ่งไม่มีงานเรียงหินยาแนวอยู่และในขณะก่อสร้างเนี่ยผู้รับจ้างก็ไม่ได้แจ้งปัญหาและก็ความขัดแย้งกันของแบบรูปรายการและการประมาณราคาแต่อย่างใดสำหรับกรณีความสูงของสันฝายจำนวนหนึ่งแห่งที่ไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการก็ให้เหตุผลว่าเนื่องจากว่าในขณะดำเนินการก่อสร้างได้รับแจ้งจากประชาชนในพื้นที่นะครับว่ามีความประสงค์ขอให้ลดระดับความสูงของสันฝายลงจากที่กำหนดไว้เดิมเนี่ยสองเมตรเนื่องจากเกรงว่าระดับน้ำจากสันฝายเนี่ยจะเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนซึ่งหลังจากได้รับแจ้งเนี่ยคณะกรรมการตรวจรับพัสดุและผู้ควบคุมงานนะครับจึงได้ตรวจสอบพื้นที่ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาอบตตลอดจนเกษตรกรผู้ใช้น้ำพิจารณาแล้วหากดำเนินการก่อสร้างในระดับที่กำหนดไว้เดิมจะทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรของประชาชนจนเกิดความเสียหายนะครับจึงมีมติให้ปรับลดระดับลงห้าสิบเซนโดยให้ลดระดับลงทั้งชุดโครงสร้างซึ่งจะไม่มีผลกระทบและไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบรูปรายการในส่วนนี้ก็หมายความว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงค่าระดับของฐานฝายให้ลึกลงไปจากเดิมอีกห้าสิบเซนเพื่อให้ระดับสันฝายลดลงจากเดิมแต่ข้อบกพร่องดังกล่าวเนี่ยเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดจึงมีการก่อสร้างในลักษณะที่เป็นการเฉือนสันฝายข้างบนออกมีผลทำให้ความสูงของสันฝายเนี่ยหายไปห้าสิบเซนติเมตรจากการพิจารณาข้อชี้แจงของหน่วยรับตรวจกรณีหินเรียงยาแนวป้องกันการกัดเซาะไม่ครบนะครับตามเอกสารแสดงปริมาณงานและราคาพิจารณาได้เห็นว่าในการกำหนดปริมาณงานและราคาของผู้รับผิดชอบจัดทำเอกสารปริมาณงานและราคาหรือ บี โอ คิว นะครับได้คำนึงถึงความมั่นคงแข็งแรงของงานก่อสร้างจึงมีการกำหนดให้มีการเรียงหินยาแนวเพื่อป้องกันการกัดเซาะทั้งด้านเหนือน้ำและก็ด้านท้ายน้ำซึ่งเป็นการปรับใช้แบบมาตรฐานให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการกำหนดปริมาณงานดังกล่าวไว้ในสัญญาหรือเอกสารอันเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างโดยเฉพาะผู้ควบคุมงานและคณะกรรมการตรวจรับพัสดุจะต้องควบคุมงานและตรวจรับงานให้เป็นไปตามสัญญาทุกประการ อย่างไรก็ตามแม้ว่าในการควบคุมงานหรือตรวจรับงานของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุจะยึดตามแบบรูปรายการเป็นหลักซึ่งไม่มีงานเรียงหินยาแนวอยู่แต่ในขณะควบคุมงานหรือในขณะตรวจรับงานก็ย่อมต้องทราบจากหน้างานนะครับว่ามีการก่อสร้างหินเรียงยาแนวและจะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องว่าตกลงแล้วเนี่ยการก่อสร้างเป็นไปตามแบบรูปรายการหรือข้อกำหนดในสัญญาหรือไม่อย่างไรใช่ไหมครับสำหรับกรณีความสูงของสันฝายไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการนะครับพิจารณาแล้วเห็นว่ามีลักษณะเป็นการก่อสร้างผิดไปจากแบบรูปรายการโดยไม่ได้ทำการแก้ไขสัญญาหรือส่วนของแบบรูปรายการให้ถูกต้องและไม่ได้หักลดมูลค่างานตามสัดส่วนที่ขาดหายไป อีกทั้งแสดงให้เห็นว่าในการควบคุมงานและการตรวจรับงานก่อสร้างเนี่ยไม่ได้มีการวัดความสูงของสันฝายทุกตัวว่าเป็นไปตามสัญญาหรือไม่ทั้งสองกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่าคณะกรรมการตรวจรับพัสดุและผู้ควบคุมงานไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับว่าด้วยหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุที่จะต้องตรวจรับพัสดุให้ครบถ้วนตามหลักฐานที่ตกลงกันไว้และข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับหน้าที่ของผู้ควบคุมงานที่จะต้องตรวจสอบและควบคุมงานให้เป็นไปตามแบบรูปรายการละเอียดและข้อกำหนดในสัญญาทุกประการนอกจากนี้ยังไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตราสี่สิบแปดที่บัญญัติไว้ว่าการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐหรือตามระเบียบของหน่วยงานของรัฐโดยเคร่งครัดกรณีดังกล่าวจึงเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการมูลค่าความเสียหายเป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งพัน กว่าบาทครับสำหรับข้อเสนอแนะของสตงครับสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดระยองครับอาศัยอำนาจตามมาตรา แปดสิบห้า วรรคหนึ่งและตามมาตรา เก้าสิบห้า วรรคสามแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แจ้งผลการตรวจสอบโดยเสนอแนะให้หน่วยรับตรวจเนี่ยดำเนินการดังนี้ครับกรณีการก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าท่าเสนอแนะให้มีการศึกษาข้อกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องโดยรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเช่นนี้ขึ้นอีกในโอกาสต่อไปสำหรับฝายน้ำล้นที่ก่อสร้างไปแล้วนั้นนะครับหากสำนักงานเจ้าท่าสาขาระยองนะครับมีคำสั่งให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างซึ่งจะเป็นความเสียหายทั้งโครงการหน่วยรับตรวจจะต้องดำเนินการหาผู้รับผิดชอบชดใช้ความเสียหายทั้งจำนวนตามสัญญาจ้างต่อไปนะครับซึ่งสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาระยองอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายครับในชั้นนี้จึงให้มีการชดใช้ความเสียหายแก่หน่วยรับตรวจตามมูลค่างานที่ขาดหายไปจากกรณีของหินเรียงยาแนวไม่ครบถ้วนและกรณีความสูงของสันฝายเนี่ยไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งพันสิบเจ็ดจุดหกหก บาทแล้วก็ให้พิจารณาดำเนินการทางวินัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องได้แก่ผู้ควบคุมงานและคณะกรรมการตรวจรับพัสดุทั้งนี้กรณีให้ชดใช้ความเสียหายและดำเนินการทางวินัยเนี่ยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สองร้อยสี่สิบ วันส่วนการดำเนินการของหน่วยรับตรวจจากการติดตามนะครับผลการดำเนินการตามข้อเสนอแนะของสตงนะครับในการตรวจสอบหน่วยรับตรวจเนี่ยได้แจ้งให้ทราบว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการตามข้อเสนอแนะซึ่งสตจระยองจะได้ติดตามผลการดำเนินการต่อไปครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากนะคะวันนี้ก็ทำให้เราได้รู้เรื่องราวของการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายกรณีศึกษาโครงการสร้างฝายน้ำล้นนะคะตรงนี้ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเราค่ะว่าที่ร้อยตรีศิรพงศ์บุญกาวินผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบที่สองสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดระยองนะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้
และก่อนจบรายการในสัปดาห์นี้ค่ะ ทางรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงตอบข้อสอบถามตามมาตรา ห้าสิบเจ็
หน้าที่เราเป็นที่ปรึกษาพรบกำหนดมาให้เราให้คำแนะนำตอบข้อสอบถามตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด โดยรับตรวจให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน
พบกับการตอบข้อสอบถามของสตง ตอนหน่วยรับตรวจได้ใน ตอบข้อสอบถามตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด
ตอบข้อสอบถามตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ในตอนนี้มีข้อคำถามว่า ผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐที่มีวุฒิการศึกษาไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยหลักเกณฑ์และคุณสมบัติผู้ทำบัญชีของหน่วยงานของรัฐสามารถลงนามในรายงานการเงินได้หรือไม่และหากสามารถลงนามได้ต่อมาภายหลังไม่สามารถอบรมหรือไม่ผ่านการทดสอบตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดจะทำให้ขาดคุณสมบัติในการเป็นผู้ทำบัญชีหรือไม่และส่งผลย้อนหลังต่อรายงานการเงินที่เคยลงนามไว้หรือไม่อย่างไร สตง.มีคำตอบดังนี้ค่ะ
ผู้ทำบัญชีที่มีคุณวุฒิไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด สามารถปฏิบัติงานผู้ทำบัญชีต่อไปได้ โดยหน่วยงานต้องจัดส่งเข้ารับการอบรม และต้องสำเร็จการอบรมภายในหนึ่งปี นับแต่วันสิ้นปีงบประมาณของปีที่ได้รับการแจ้งการเป็นผู้ทำบัญชี หากไม่สามารถปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดได้ หน่วยงานต้องแจ้งเหตุผลความจำเป็น เพื่อขอทำความตกลงกับกรมบัญชีกลาง ทั้งนี้เนื่องจากหลักเกณฑ์ดังกล่าวอยู่ในอำนาจการพิจารณาของกรมบัญชีกลาง จึงสามารถหารือกรมบัญชีกลางได้โดยตรง ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลการตอบข้อสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือสื่อสังคมออนไลน์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
สตงยุคใหม่เราไม่จับผิด เราตรวจสอบอย่างเป็นมิตรโปรดอย่าเข้าใจผิดกัน
หน้าที่เราเป็นที่ปรึกษาพรบกำหนดมาให้เราให้คำแนะนำ
และคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้เป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วงสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งรวมไปถึงช่องทางของสตงด้วยนะคะมีอะไรบ้างคะ
ช่องทางของสตงนะคะ สามารถติดตามรับชมได้ผ่าน Facebook Fanpage และ YouTube Channel นะคะ รวมไปถึงสื่อสังคมโซเชียลอื่นๆ ทั้ง Instagram TikTok แล้วก็แอปพลิเคชัน X ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เวลาหมดแล้วค่ะวิทยากรของเราค่ะว่าที่ร้อยตรีศิรพงศ์บุญกาวินคุณวันวิสาโตทีมรวมถึงดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันเราสามคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักษ์เงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์